สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
น้าค่อม ชวนชื่น สุดกลั้นปล่อยโฮกลางงานศพ ก่อนทำพิธีฌาปนกิจต้องลาจากน้องรัก โรเบิร์ต สายควันไปตลอดกาล เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เศร้าโศกของวงการบันเทิง เมื่อวันที่ 19 กันยายน บอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายถึงโรเบิร์ต สายควัน ดาวตลกชื่อดังที่ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 54 ปี ที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ โดยทางด้านบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพคู่กับโรเบิร์ต พร้อมกับข้อความว่าหลับให้สบายนะพี่ และเมื่อวานนี้พิธีฌาปนกิจได้เริ่มขึ้น เจ้าภาพเชิญแขกผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลแด่พระสงฆ์ โดยมีนายวันอยู่บำรุงเป็นประธาน และจะมีพิธีเผาจริงในเวลา 24 นาฬิกา พร้อมกับมหรสพชุดใหญ่ที่เพื่อนสนิทบอลเชิญยิ้มจัดให้ และล่าสุดน้าค่อมชวนชื่นนั้นก็ได้ปล่อยโฮกลางงานศพ ก่อนทำพิธีฌาปนกิจต้องลาจากน้องรัก โรเบิร์ต สายควันไปตลอดกาล ซึ่งน้าค่อมก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สุดกลั้นอีกทั้งงานนี้น้าค่อมก็ออกอาการเสียใจ ร้องไห้ออกมาจนแจ๊สชวนชื่นต้องปลอบใจนั่นเองค่ะ